ปรากฏว่าคุณเนี่ยใช้วงเงินตาม
โอ้ยเฮียเฮีย
ไปแล้ว หลังจากนี้ธนาคารกรุงไทยจะตรวจสอบแล้วก็ปรับปรุงรายการให้ถูกต้อง เพื่อเป็นการป้องกันความสับสนที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนแล้วก็ร้านค้าต่อไปนะคะเพราะง่ายๆว่าใคร
ลินอย่าไปแย่งของพี่ที่ล่ะลิน ลิน ไปแย่งนมพี่ทำไมล่ะลูก ลิน ลินอย่าไปแย่งของพี่ ลิน ลิน
มสามสิบสามเรารับการกำหนดให้เริ่มลงทะเบียนวันแรก ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ถึงเจ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตั้งแต่ สิบสี่ มีนาคมธนาคารจะตรวจสอบสิทธิของผู้ประกันตนถ้าผ่าน สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดมีนาคม
อย่าเหตุน้องอย่าเหตุ
เป๋าตัง
อย่าทำกันอย่าทำกันรักกันรักกัน
จากนั้นไทม์ไลน์ก็จะเข้าตั้งแต่เริ่มงวดแรก หนึ่งพัน บาทผ่านแอปเป๋าตังในวัน
ให้น้องดูดหน่อยให้น้องดูด
ต่อเนื่องไปสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ
เออ
บาทวันที่
ให้น้องดูดหน่อยสิ
มสามสิบสามเนี่ยสามารถใช้เงินในโครงการมสามสิบสามเรารักกันได้จนถึง สามสิบพฤษภาคมก็พร้อมๆกับเราชนะนะคะ ค่ะส่วน
นี่นมลินนี่นมลิน
ช่วงนี้เนี่ยไทยตอนบนของเราก็จะเริ่มมีฝนตกฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะคะและที่สำคัญ
อ๋อเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเหรอ
ระวังค่ะ
อร่อยไหมทำไมไปแย่งของพี่ล่ะหื
กลับมาแล้วนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาของอาทิตย์ข่าวแล้วค่ะ
หม่ำนมหม่ำนมอ่ะชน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  ชนชนชน
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมรายการดวลเพลงดังดาราท้าดวลจบแล้วชมละครชุดใหม่เรื่องไวรัสไวเลิฟค่ะ
อืมก็ยังหันตัวนู้นก็เอาตัวแม่
ไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ยนั่นก็ไปอู้ก็ได้ โอ้ มันจะไปใส่บัตร ไปกินข้าวปะแม่ป้อนข้าวปะ ลินหิวแล้ว มันจะลงไปไหนแล้วลูกไม่อยู่แล้วเหรอ โอ้โอ้ย